จะออกจริงปะวะอุ้ยคราบเหลืองๆออกมาแล้ว <laughs> อืด ออกไหมเนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา unbox กล่องนะครับผมเป็นกล่องน้ำยาขัดไฟหน้ารถนั่นเองนะครับ มีดไม่มีใช้กรรไกรเลย โอเค นี่มีอะไรมาให้ <laughs> มีผ้าห่อมานะครับ เปิดมาเลย ชะดานว้าว มีอะไร มีสเปรย์นะครับผมนี่สเปรย์ แล้วก็ อะไรนี่ ใช้โลชั่นครีมขัดเคลือบเงา บีบใส่ผ้าแล้วถูเพื่อพอประมาณให้ทั่วบริเวณไฟนะครับไฟหน้ารถยนต์ใช้ครั้งแรกแนะนำให้ทำ2รอบอันนี้ก็ วิธีการใช้นะครับใช้สเปรย์ฉีดไปที่ไฟหน้ารถยนต์ที่มีอาการเหลือง ทิ้งไว้ประมาณ 30-40 วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะครับเช็ดออกตามด้วยใช้โลชั่นอันนี้โอเคนะฮะ ก็มี อันนี้น่าจะ เป็นผ้าของโลชั่นนี้โอเคเดี๋ยว เราไป test กันเลยนะครับเพราะว่ารถเก๋งผมนี่ไฟเหลืองมาก นะครับนี่ก็คือรถ เก่าของผมมาเอง เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม ไฟยังเหลือง เหลืองมาก มาเราก็มาใช้น้ำยากันเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ฉีดตัวนี้ก่อน แกะก่อนแป๊บนึง เสร็จแล้ว <coughs> เขาบอกว่าตามคำแนะนำนะครับให้ฉีด ใส่ไฟนะครับผม แล้วก็รอ30หรือ40วินะครับ มาฉีดใส่เลย ทำความสะอาดก่อนปึ๊บปึ๊บ ฉีดเข้าไป จะออกจริงเปล่าวะอุ้ย ดูดิมี คราบเหลืองๆออกมาแล้ว <laughs> เจ๋งดีฮะ ฉีดไว้สัก30 วินะฮะ ไปเอาอีกท่านหนึ่ง ชุบชุบชุบ <coughs> เจ็บ ทุกคนเพิ่งตื่น โอ้ดูดิมีคราบเหลืองๆออกมาจริงแฮะ ฉีดเยอะขนาดไหนไม่รู้ โอเค เราก็รอ 40 วินะ แล้วก็เช็ดออกแล้วค่อย ใช้น้ำยาอันนี้ น้ำยาตัวนี้ 30 วิ เรามาดูวิวรอนะครับ นี่ ดูเจ้านกสองตัวนั่นสิกำลังจีบกันอยู่ โอ้ อากาศแจ่มใสมากเลย แล้วก็ 40 วิแล้วนะครับ มาแล้วก็จะเอาผ้า แห้งนะครับผมนี่ผ้าแห้งเช็ดออก ดูสิจะเป็นยังไง นี่ดูความเหลือง มานะฮะ ปืด ออกไหมเนี่ย เฮ้ย มีคราบเหลืองๆออกเลยฮะ ดู ถ้ามันเป็นหนืดๆนะฮะ เวลาเช็ดอะ ต้องใช้แรงนิดนึง ก็ยังมีความเหลืองอยู่นิดนึงนะ ผมว่า หรือว่ามันเป็นจากด้านใน ต้องเช็ดให้มัน ดู ทางนี้แหละทางนี้มันจะออกหมด เอ้ย โอ้ต้องใช้แรงนิดนึงนะเพราะว่าคราบมันเกาะ ชึบ ชึบ ดูความ โอ้โหดูดิ สีเหลืองอีเลย เพราะว่ารถคันนี้ก็ไม่ได้ทำความสะอาดไฟหน้ามา หลายปีแล้วนะ มันก็ขาวขึ้น สะอาดออกไป ใช้นี่ถูก เฮ้ย หมดแล้วแต่เหลือแต่ข้างในนะครับ ด้านหนึ่ง ทาไปเลย นี่ เคลือบไว้ อาจจะป้องกันไม่ให้มันเหลืองอีก นะครับ โอเค ดูขาวขึ้นหรือเปล่า <laughs> ขาวขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช้ต้องใช้หลายๆรอบนะครับเพราะว่า คันนี้มันนานแล้ว ดูความแตกต่าง โอเค เรามาดูความเหลืองตอนเย็นกันนะครับเมื่อกี้ฉีดตอนเช้าไป ตอนเย็นเนาะดู ก็เราฉีดข้างนอกใช่ไหมแต่จะมีความเหลืองด้านในอยู่นะครับ ด้านในของไฟรถ นี่ ดู แต่ว่า ผมลองใช้ดูแล้วนะครับผมไฟก็สว่างขึ้น เนี่ยไอเนี้ยจากซี่เป็นเหลืองๆครับก็เป็นสีใสแล้วเนี่ยเห็นไหม ถือว่าใช้ดีเลยนะครับผมราคาเท่านี้นี่ถือใช้ดีนี่เห็นไหม ให้ทุกคนดูชัดๆเลย เนี่ยผมฉีดตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมคราบเหลืองเก่ามันอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้มันอยู่ข้างในไงนะครับนี่ข้างในเข้าไปอีก ต้องทำความสะอาดนะครับฉีดเข้าไปเลย โอเคนะครับนี่ก็คือผลลัพธ์ของ ไอ้เจ้า อะไรนะจำชื่อไม่ได้ นี่ครับไอ้เจ้าสองตัวนี้แหละ OJOCAR นะ <laughs> นี่ครับชื่อถ้าใครสนใจก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ด้านล่างคลิปนี้เลยนะฮะ ให้ทุกคนไปกดสั่งซื้อได้นะครับผม ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดอีกตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ <coughs> ดู สุดยอด เยี่ยมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะครับผม บ๊ายบาย